ดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงกัญญาณัฐดาวเรืองค่ะ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายกฤษกร มีปัญญา
สวัสดีครับ ผมเด็กชายกิติศักดิ์ศรี
สวัสดีค่ะ เด็กหญิงมณีรัตน์มาสวัสดีค่ะ เด็กหญิงพัฒน์สอนสร้อยสิงห์
นี่ครับเราจะมาเสิร์ฟเรามาจะจะมาเสนอเครื่องสูบน้ำจิ๋ว วัสดุมีหลอด มีฝา มีมอเตอร์ มีถ่านสองก้อน แล้วก็มี
พลาสติก
พลาสติก
และก็ใส่
และก็สายนี่ครับ
ใส่
นี่ครับ นะครับเดี๋ยวมาทำให้ดูว่าสูบน้ำยังไงนะครับ ใส่น้ำไปเยอะๆ
พอแล้วแต่มันล้น
แล้วเราก็ใช้ใต้นี่จี้ไปที่ถ่าน มันก็จะไล่ออกมานะครับ
อ่า
แงน
สิ่งประดิษฐ์นี้เราเอาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันตรงเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะ
สูบน้ำเสียครับ
สูบสูบน้ำเสียครับ
อ่า สูบน้ำเสีย มอเตอร์นี่มอเตอร์นี่ต่อตรงเลยนะ
ต่อตรงเลยครับ
ไม่กลัวไฟช็อตนะ
ไม่กลัวครับ
อ่า
ช็อตก็ไม่เป็นไร
อ่า เอาเป็นเครื่องสูบน้ำเสีย อันนี้ก็มอเตอร์ใช้ถ่านมอเตอร์อันนี้ น่าจะใช้ถ่านใช้ถ่านสองก้อนเลยกี่โวลต์เนี่ย
เอาจากทางจากรถบังคับอันใหญ่มาครับ
ถ่านอันนี้ อ๋อรถ อันนี้น่าจะเกินน่าจะสามโวลต์ได้มั้งไม่ใช่หนึ่งจุดห้าโวลต์อ่ะ
ใช่
เพราะว่ามอมอเตอร์อันตัวใหญ่สูบน้ำได้เราจะต้องมีพลังงานเยอะอ่ะเดี๋ยวล้นละอ่ะ
อีวันนี้สนุกเจอคนเลย ไอ้วัน
โอเคอ่ะ